โอ้ อา เก้าทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะเอาสิบ สวัสดีครับ อ่าวันนี้ผมจะมาบวกสิบธนูนะครับผม ตอนนี้อยู่บวกเก้านะครับหลังจากที่ บวกเก้าแล้วไปเจ็ดนะครับแล้วก็ข้ามจากเจ็ดแล้วก็มาเก้าอีกรอบนะครับผม มา เอ่อตอนนี้ก็จะหัวร้อนหน่อยๆแล้วนะครับผม <laughs> เอ่อไม่สิบไม่นอนนะครับผมจังหวะนี้ มา ขอสิบเถิดขอสิบเถิดขอร้องอ่าผมจะใช้ <coughs> ผมจะใช้สูตรเดิมนะครับก็คือ กดยันโยนะครับแล้วก็คุมหลอมนะครับผมคุมหลอมนี่ยืมเพื่อนมาครับ อ่า มันจะให้สูตรมาบอกว่าเหมือนเดิมครับก็คือกดไปก่อนอาวุธกับอาวุธกับยันจะลงแบบช้าๆกระพริบช้าๆนะครับมา เราจะมาลองสูตรนี้กันอีกรอบนะครับว่าจะติดหรือเปล่า ปึ๊บแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับที่มันบอกว่ามันจะลงไปปุ๊บแล้วก็รูปจะโผล่ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะครับอันนี้คือสูตรของมันนะที่มันบอกมานะครับผม แล้วก็ยันด้วยนะครับ อ่าอันนี้ยันเร็วไปนะครับอันนี้เราไม่เอานะครับผม มาเราผมจะขอ ทำสมาธินิดนึงนะครับแตกไปสองรอบเอ้ยแตกไปรอบนึงแล้วก็ติดมารอบนึงก็ยังอยู่ที่เก้านะครับ หัวหัวร้อนถึงกับหัวร้อนนะครับผมมา ขอเถิดสิบเถิด เอื้อ เราจะรอให้มันมั่นใจก่อนนะครับเราถึงจะกดนะครับผม ไม่นะ พึบ หินยังไม่พร้อมนะครับผมจะยังไม่กดนะครับผมผมจะรอจนกว่าทุกอย่างจะลงตัวแล้วถึงจะกดนะครับ เพราะว่าถ้าบวกแตกอีกก็คือไม่มีไม่มีเงินทำแล้วครับงบหมดแล้วนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยเอาใหม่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  เฮีย เฮีย จังหวะนี้ ปึ๊บหินแดงไม่สวยนะครับไม่เอาไม่เอา ปึ๊บ ใจเย็นๆทำของต้องใจเย็นนะครับ อยากรวยให้ค้าขายนะครับผม <laughs> อยากชิบหายให้ตีบวกนะครับ โอ้ยมือสั่นมือสั่น หินแดงยังไม่สวยนะครับผมยังไม่เอานะครับผมใจเย็นๆทำของใจเย็นๆผมหลอมใส่หรือยังเนี่ย ไป อ้า อ้า หมดละกูหมดเหลือตังค์ละ